โอ้ย พูดล่ะพี่น้อง คักเลยนี่ ปลานี่กินให้แซ่บคือเนี่ยครับ หม่องใต้ท้องมันเนี่ยนะพี่น้อง นางมา ว้า มาพี่น้องมา อากาศหนาวๆ อู้ พี่น้อง กับเผาปลาค่อใหญ่ครับ สามบางแรงนะครับ อุ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง มามามา เมนูเด็ดเบิ่งตำบักหุ่ง รสชาติเด็ดๆ กับน้ำจิ้มเผ็ดๆ จักหน่อย เปรี้ยวๆ พี่น้อง อุ้ย เนี่ย มันดีหม่องนี้พี่น้อง อุ้ย ควันบักคักเลย มึง เอาแกะแบบบ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตำเครื่องเทศใส่อย่างดีเลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง อุ้ย พูดล่ะพี่น้อง คักเลยนี่ ปลานี่กินให้แซ่บคือ เนี่ยครับ หม่องใต้ท้องมันเนี่ยนะพี่น้อง นางมา มาพี่น้องมา ไก่เหงา ปลาเพิ่นไปซิดได้ เรียกน้ำเพิ่นมา มาชวนพี่น้องกินครับ จ้ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบ่เดี๋ยวดู เรื่องควนผมอยู่ พวกอ่ะ ไอ้ควนเนาะพี่น้อง แซ่บแซ่บ อุ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ใส่ใหญ่ๆ พี่น้อง มันอากาศหนาวเด้อพี่น้องเด้อ ขอหมัวหน่อยเบิ่ง ใส่ตำบักหุ่งแหน่จักหน่อยนะครับ อุ้ย ตักใส่จักหน่อย เนี่ย นี่แหละสุดยอดของแซ่บเลยพี่น้อง ครับ บอกให้เลย แซ่บโพด เครื่องเทศนมแม่นตำใส่พี่น้อง ข่าตะไคร้ มีน้ำปานะด้วยนะ น้อง เจ้า